เล่น
พร้อม
เพลงนะนะ
เสียงเพลงมาอย่างแล้วเนี่ย
สาม สอง ไป
เข้าหนึ่งนะ สามสอง กับสามนะสาม หนึ่งจากเบียออกมา แพนไปหาแป้งนะสามสองไป ต่อนะ กับสองกับสามนะ สามวายมาค่อยๆวายมา ค่อยๆวายมา กับ หนึ่งนะ
ไฟไหม้ไฟไหม้เอาเร็วไฟไหม้เอาไปไฟไหม้เอาเก็บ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 ไปไปเอาปุ่มไปเอาปุ่มไปเอาปุ่มเออไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้เอาที่เร็วโอ้ยกลับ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 โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไฟไฟไหม้เอาพริกไฟไหม้เอาพริกเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร
ไปไหนแล้ว
เอ้าอะไร
สองออนนะ
ไปไหม
เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกอะไรไม่ไม่ไม่
สามแก้มอีก
ไม่ไม่อะไรอะไรอะไร ฮะ
เนื้อเพลงจริง
โอ้
เข้าหนึ่งนะ
ตาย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 
ไอเราก็บ้าที่วิ่งไปด้วย
เออเออเธอเธอ
เดี๋ยว
เธอเธอ
กับสาม
ตรงไหนเนี่ยอะไรอะไร
เอาอาหารให้ต้นไม้กินหน่อย มันหิวจะกินผมใช่ไหมล่ะเนี่ย
ตาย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 
เอาไปไม่ได้ไหม
ไม่ได้ไหม
อ๋อเป็นเพราะอะไร
เนื้อเพลงเธอร้อง
สามเมตรลุ้นด้วยสาม
ไม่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 
อ๋อ
โอ้ตายโอ้เหนื่อยเหนื่อย
โอ้ยตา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 ยฉันก็บ้าของไฟยกของยก
อ๋อพี่เสียงทีวีอันนู้นแน่
ก่อน
ฉันก็เคลิ้มไปเลย เดี๋ยวก่อนถามจริง
จ๋า
ถ้าเป็นหัวอุปกรณ์จริงๆอีทีวีราคาแพงๆทำไมไม่เอา
เออ
เอาทำไมแกกันเนี่ยฮะ
ก็ถ้าไม่มีแจกันเนี่ยนะเราก็จะเดินได้สะดวก ใช่เพราะว่าปกติเขาจะเอามาวางไว้ตรงนี้ให้เราเดินได้ไม่สะดวก
เหมือนกันกับอีตัวเนี่ย ไม่เคย
ก็ไม่รู้จะเอาวางไว้ทำไมตรงแถวนี้
แต่ก็ดูได้บรรยากาศดีเหมือนกัน
ทำไม
เหมือนเราอยู่ในป่าที่แบบว่าป่าน้ำอ่ะ
ถูกต้อง
น้ำอะไรเหมาะกับบ้านเธอชอบโอ้แล้วอาเฉลยกันนิดนึงว่าเมื่อกี้เราร้องเพลงอะไรกันไป
อะไรคะ
เพลงเสียงกล่าวอำลาใช่ไหม
ใช่แล้ว
ของนิวจิ๋วอ่ะ นิวเออเดี๋ยวเดี๋ยวใครฉันเป็นอะไรนะ
เธอเป็นนิว
อ่ะเธอทักฉันก่อนสิ
โอ๊ย
เอาเอาหน้าหน้า
นิว
หนึ่งนะ
ว้า
เป็นไงเนี่ยไม่เจอตั้งนาน
กับสอง
ทำไมหรอ
กินควายแล้วไม่ย่อยเหรอ
อ้ายน้องจิ๋วไม่เจอตั้งนานเหมือน
จ้า
กับหนึ่งนะ
กันนี่ยายสิงร่างเนี่ยยังไม่ออกอีกเหรอ
ขอให้เช่าอยู่สองเดือนว้าย
กับสาม
ก็ต่อยปากแตก
แหมไม่ต่างกันเลยนะเธอ
นิวจิ๋วค่ะสวัสดี
ค่ะนิวจิ๋ว
ไฟตรงนี้ไม่ติดเหรอ
คุณผู้ชมด้วย
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมผู้มีหัวใจเป็นไทยลูกทุ่งทุกท่าน
สามอยู่นะสามอยู่
นะคะ
เข้าสู่รายการเพลงแซ่บ
เพลงแซ่บ
แสบ
แสบซ่านะคะ
ซ่า นะจ๊ะวันนี้คุณอยู่กับนิวจิ๋ว
นิวจิ๋วค่ะ
วันนี้คุณอยู่กับจิ๋วเบียร์
จิ๋วเบียร์
จับหนึ่งนะ
จิ๋วเบียร์กระเทยหนึ่งเดียวแห่งสถานีเชิญยิ้มค่ะ
จ้าและแน่นอนค่ะกับนิวแป้งค่ะนะ
สาม เอาแป้งมาหนึ่ง
ชะนีอ้วนหนึ่งเดียวในสถานีเชิญยิ้มเหมือนกันนะค
หนึ่งนะ
จ้าจ้าอ่ะวันนี้ก็เป็น
ะ
กับสาม
วันจันทร์นะ
วันจันทร์
ไฟไม่ติด
ก็หลังจากที่เสาร์อาทิตย์คุณผู้ชมก็หยุดไปไม่ได้
ติดไหม
ได้
เจอไม่ได้เจอกับพวกเรา
สามอยู่นะ
ถูกต้อง
นะวันนี้ก็มาเจอเจอกันนะจ๊ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายสองถึงบ่ายสี่
อ่าอ่า
สดๆกันเลยค่ะทางสถานีเชิญยิ้มจ้า
นะคะเอาล่ะในรายการของเรานะคะก็นอกจากจะนำเสนอบทเพลง
เอาหนึ่งนะ
อ่า
เนี่ยช็อตอยู่อ่ะได้ยินเสียงไหม
ไทยลูกทุ่งนะคะที่แบบว่าที่คุณชื่นชอบกันมาทุกแบบว่าหลากหลายสไตล์กันเลยทีเดียวนะคะ
ไปอยู่นะ
ถั่วตัว
เราก็ยังจะมีแบบว่ามีเกมของรางวัลให้เล่นกันด้วยนะจ๊ะ
กับสาม กับสาม
จ้ะ
และแน่นอน
จ้ะ
เกมใหม่ใช้ไลน์เก่าๆของเราวันนี้
เราจะอะไรแปะ
อะไรอ่ะ
เราจะมาส่ง เอส เอ็ม เอส กันเปล่าๆฟรีๆไม่ได้แล้วตอนนี้นะ
เออ